ทำงานเพราะความรัก ทำไมกลับทุกข์เพราะงาน เมื่อเริ่มต้นการทำงานเพราะความรัก เหตุใดครับ เมื่อทำไปทำมานั้นกลับทุกข์เพราะงาน มีคำถามที่ว่าฉันทะกับตัณหานั้นในการทำงานเนี่ยมันต่างกันอย่างไร อิทธิบาท 4 ธรรมะอันเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จในการทำงาน พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโตกล่าวไว้ในหนังสือที่ชื่อว่ามองดูฉันทะตัณหาไล่มาตั้งแต่เจงกิสข่านไว้ดังนี้ เรื่องฉันทะนั้นบอกแล้วว่าเวลานี้ต้องย้ำบ่อยที่สุด เพราะเป็นธรรมข้อยิ่งใหญ่ที่ถูกคนไทยลืมจนแทบจะหายไปเลย ก่อนจะขยายความต่อไปขอทบทวนหลักให้แม่นก่อน และจะให้แม่นก็ต้องเทียบกับตัณหาที่เป็นคู่ตรงข้ามกัน ฉันทะคือความอยากให้สิ่งนั้นๆอยู่ในภาวะที่ดีงาม สมบูรณ์ของมัน แล้วก็อยากรู้อยากทำให้มันดีงาม สมบูรณ์อย่างนั้น แปลง่ายๆว่าใจรักอยากทำ ตัณหาก็คือความอยากได้ อยากเอาสิ่งนั้นๆมาเสริมขยาย ปรนเปรออัตตาของเรา จึงอยากเสพอยากอวด อยากโอ้ อยากโก้ อยากบำรุงบำเรอ พระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุกล่าวในการบรรยายธรรมครั้งหนึ่งว่า คนเราถ้าลงพอใจหรือแน่ใจอะไรลงไปแล้ว มันก็มีความสำเร็จอย่างน้อย 50% หรือเกิน 50% เพราะพอใจเป็นกำลังผลักดันให้ทำต่อไปโดยง่าย โดยสะดวก โดยสนุก ฉะนั้นจงย้อนไปสำรวจดูที่รากเหง้า ที่ราก ที่เหง้า ที่จุดตั้งต้นอันแรกนี้กันเสียทุกคน ว่าฉันทะของเราถูกต้องหรือเปล่า บริสุทธิ์หรือเปล่า มีมากพอหรือเปล่า ถ้ามันไม่ถูกต้องและไม่มากพอ ก็จงขยับขยายเรื่องฉันทะนี้ให้ถูกต้อง ให้มากพอเสีย แล้วต่อไปมันจะง่าย มันจะลื่นไปเอง ด้วยอำนาจของฉันทะนั้น ถ้าเปรียบเทียบระหว่างตัณหากับฉันทะนะครับ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆก็คือคำว่าตัณหานั้นก็คือ มีใจอยากที่จะได้ผล ไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ที่การทำเหตุ อยากอะไร อยากได้ตำแหน่ง อยากได้โบนัส อยากได้คำชม อยากได้ผลงาน ส่วนฉันทะนั้นก็คือความมีใจรัก อยากที่จะทำสิ่งนั้น แล้วก็มุ่งมั่นในการทำเหตุ เช่นสนใจในเรื่องของข้อมูล กราฟ ตัวเลข และก็วิธีการต่างๆ ที่มาจากหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญ สวนโมกข์กรุงเทพ